อ๋อให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีอ่าตรงนู้นผ้าไตรหมดแล้วนะโยมนะผ้าไตรหมดแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยประเดี๋ยวใครที่ไม่มีผ้าไตรก็ไม่ต้องข้องใจโยมเราทำเขาเรียกว่าถ้าไม่มีผ้าไตรเราสามารถนำปัจจัยของเรานะเดินแห่ได้เออเดินแห่ได้ถือใบพันมาสักใบคีบเอาไว้ที่นิ้วเดินแห่เลยเออเดินแห่ร่วมกับเพื่อนแล้วนำเงินนั้นนะโยมไปร่วมในตู้บริจาคสร้างเจดีย์ให้กับวัดหลักเขตกันเอาสาธุอนุโมทนาได้บุญกันเลยเราวันนี้เราอาจจะช่วยอาตมาอาจจะช่วยเงินไม่ได้แต่ได้ช่วยงานในทางพระพุทธศาสนาถือว่าได้มาช่วยพี่ชายโยม ให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนนะอาโยมทุกคนทุกท่านอ่านั่นโยมที่มาแล้วอ่าดูดูให้ดีนะโยมนะประเดี๋ยวเดินขึ้นบันไดระวังพลัดบันไดนะโยมอ้าวมีมีเงินมีทองเยอะมีปัจจัยเยอะที่โยมถือขึ้นมาอ่านะโยมนะตั้งจิตตั้งใจแล้วโยมทำให้ดีเอาดูโยมเอาโยมตรงนู้นพลัดลงแล้วโอ้ไม่เป็นไรโยมสาธุสาธุสาธุ โอ้ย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 หนักกว่าที่หกไม่ธรรมดาเอาอีกรอบหนึ่งโอ้ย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  หนักไม่หนักไม่รู้เดี๋ยวให้อาจารย์บ่าวพูดคุยมั่งอาจารย์บ่าวเนี่ย
ไม่แน่ใจครับ
นี่คือพลังสามัคคีของเรานะครับญาติโยมพี่น้องบ้านหลักเกตและญาติโยมที่มาร่วมบุญกันที่วัดหลักเกตอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา สาธุบุญสาธุกุศลในความสามัคคีของญาติโยมทุกคนทุกท่านอ่าบางคนหอบแล้ว อ่า อ่าโยมที่เป็นหนุ่มๆสาวๆอย่าแพ้ผู้เฒ่าผู้ใหญ่แกก็ยังโหอยู่นะครับแกก็ยังลำอยู่นะโยมเดินให้ทันโยมที่มาหลังเพื่อนเดินให้ทันเออเอาอีเล่นดาโบนเหลียวเรา โอ้ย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  สาธุบุญญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมบางคนลำไม่แพ้นะโยมนะลูกขนาดยาดมจุกอยู่ในหมูกแล้วก็ไม่โยมแพ้ดูข้างหลังนู่นเออเด็กวัยรุ่นก็อย่าแพ้นะโยมนะอย่าแพ้คนเฒ่าคนแก่นู่นเลยนะหนูจุกจมูกจุกยาดมในจมูกแกก็ลังลำอยู่เลยนะครับอ้าวโหอีโกอีโกโอ้ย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  สุดยอดพลังสามัคคีอาสาธุบุญสาธุกุศลนะเตรียมทานข้าวให้เสร็จนะโยมเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่พิธีด้านในนะครับพิธีด้านในประเดี๋ยวเราจะท่านประธานอีกท่านหนึ่งท่านไปจุดเทียนจำนวนสองธรรมนะครับที่ธรรมาสน์ ทำพิธีทอดกฐินยังยังจากที่ให้พระอาจารย์สองรูปท่านเทศเสร็จอ่านี่ครบแล้วโยมรับต่อตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าผู้ประธานนะครับแล้วก็ผู้บริวารพาเข้าไปด้านในได้เลยโยม โบยโบยได้โบยได้อ่าใครจะโบยทานก่อนได้นะจ๊ะ โอ้ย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  โอ้ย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 โอ้ เดี๋ยวเรามองขึ้นไปที่ด้านในเลยนะ สามร้อยได้หมดเลยหนึ่งใบ โยมมาถวายนี่ถือได้ต้องเพิ่มไม่เอานะเดียวไม่เอา โยมได้โยมได้ร่วมกันถวายด้วยเอง
เป็นเลขาสดสดใหม่ใหม่
นาทีเสร็จของผมพร้อมกรวดน้ำสามสิบนาทีเลิกเลย
เหมือนผมตอนนั้น
โยมฟังโยมฟังไงเนี่ย
เหมือนทอดตอนนี้ยังไม่ได้บุญนะยังไม่
ทอดกฐินอ๋อเพราะว่าอยากจะให้พระได้เปลี่ยนผ้าโยมเป็นเจ้าภาพกฐินไม่เอ่ยนามนะอ่า ซื้อผ้า
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะพุทธัสสะ ตำบลสำนักขาม คุณโยม
ให้พร้อมๆกันบัดนี้เถิด
สาธุ อาท่านโยมท่านประเทศเลยอยู่